มาครับผม
私の服が眩しい。
เพื่อแสงสว่างจัดจ้า
それは、私は空の器に過ぎませんが。
ฉันอยู่ตัวเดียวจะไม่เดียวดายในท้องแท้ ลมพัดลง คนละเพจ ขอบอกตามตรงเลยว่าไม่กล้ากดเข้าไปดูเลยว่ะ ทำไมคือแบบว่าคิดว่าน่าจะแพ้อะ อย่าแดงได้ไหมอะขอสีฟ้าได้ปะ สีฟ้าได้ปะ สีฟ้าได้ปะ ว่าละว่าต้องแพ้ ขอโทษ ทั้ง60กว่าเปอร์เซ็นต์ที่มากดเชียร์ด้วย โอ้ยขอดูหน่อยว่าแพ้ทีมไหนบ้างเนาะอ่ะก็แพ้ตามคาดครับ ตามคาดหรือเปล่า ทีมสี่นี่ ทีมสี่ตอนแรกหวังว่าให้มันชนะแต่ คือคิดว่าทีม3กับทีม5เนี่ยชนะอยู่แล้วแต่ คือแบบว่าหวังเนี่ย1 2 3 4เนี่ยมึงชนะสักทีมไม่ได้เหรอ ดูไม่ได้เนื่องจากปัญหาเวอร์ชันเกม แต่กูเพิ่งกดเข้าเมื่อกี้นะ แต่กูเพิ่งกดเข้าเมื่อกี้นะเพื่อน อะไรวะ ดูไม่ได้ด้วยแพ้แล้วกูดูไม่ได้เลย <laughs> แพ้แล้วกูดูไม่ได้ โอ้ยอ่ะเดี๋ยวลองรีเกมก็ได้อ่ะ คือต้องบอกว่า ไม่มีให้อัพแพทอะไรใดๆทั้งนั้นนะ ถ้าได้กดดูเนี่ยก็คือไม่มีอ่ะไม่มีอัพแพทอ่ะ <laughs> ไม่มีอัพแพทอ่ะแต่ถ้ากดเข้าไปดูไม่ได้ก็คงจะต้องจบลงตรงนี้ละ
勝利の女神ニケ。
โชเรโดเมกามินิเก้ เสียงเมื่อกี้นี่คล้ายกับเสียงของ
私は。
ไอ้ ที่อยู่ทีมลาฟ้าเนี่ยเสียงใครวะ ใช่ ไหนว่าจะให้เป็นแชมป์สักรอบไม่ได้ เป็นเลย ไอ้นี่มันฝั่งนี้คราวนี้ไอ้ฝั่งเนี้ยมันมาเข้าด้วยอ่ะโอ้อยากตกไอ้เนี่ย คือแบบว่าถ้าได้เจอไอ้เนี่ยรู้สึกแบบมีความหวังว่าจะชนะอยู่อ่ะ แพ้นี่ว่ะดูดีพีก็ไม่ได้ด้วย อย่างน้อยดู อันนี้ก็คือโมรันโดนยิงตายก็จริงแต่ที่เหลือเราทะลุไปตีพวกนี้ไม่ได้เลย หลักๆก็คือแบบว่าไอ ดูจากดูเนี่ยแอนิสมันโดนยิงนิดนึง โดนยิงนิดนึงในที่นี้ก็คือ <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นยังไง แต่มันโดนยิงอ่ะแต่สองตัวหลังเนี่ยไม่โดนยิงเลยแล้วก็เราก็น่าจะร่วงกราวลงกับพื้น ทีมสองก็ นะฮะ เรโด อันนี้ก็ต้องเรียกว่า น่าจะพยายามทำ true damage สุดละแต่เจอเฮมแบบว่า burst ตายก่อน ก็เลยคือแบบว่าเท่าที่ดูเนี่ยไม่ได้ burst เลยไม่ว่าจะเป็นเอมิเลียหรือว่าหมวกแดง หมวกแดงเนี่ยอาจจะได้ burst มั้ง คิดว่าน่าจะไม่ทัน burst อ่ะ คิดว่าน่าจะเป็นเซนติที่แบบว่า ได้ burst บอง เซนติน่าจะเป็นคนที่ได้ burst บองแล้วก็แตก เท่าที่ดูนะ ก็แตกตามระเบียบครับอันนี้ก็ ซินเราคิดว่าน่าจะเปิด เอ้ยอันนี้สกาเลตเขาแบบ easy แหละ สี่ ส่วนทีมนี้ก็ คิดว่าน่าจะรับแบบรับ damage แบบ ulti ของซินเต็มๆอ่ะ แล้วก็ตายด้วยประเด็น <laughs> ตายแบบตายแบบตายจริงๆซึ่ง ลูซาน่าไม่โดน damage เลยมั้งเนี่ย โรซาน่ามันมี passive หลบอยู่ละก็เลยไม่ได้อะไร แต่หลักๆก็คือแบบว่าโดน burst ตายครับไม่มีนะ ตามสภาพ อันนี้ก็สกาเราก็สวบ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 แล้วก็ ที่มันข้างก็ตายแค่นี้ จบผลสรุปเป็นอันเท่านี้นะฮะสำหรับรอบ4คนอันนี้ก็คงจะ ดู replay ไม่ได้ครับ เกมกาก ฝั่งนี้ ตอนแรกทีมลูกสองแรกผมเชียร์ทีมฝั่งนี้ป่ะ เฮ้ยแต่มันมีติดแต่มันติดโนอาฝั่งนี้น่าชนะอยู่ละ ทีม2ก็สกากับ อันนี้คิดว่าสกาชนะแหละ ทีม3ก็ ฟินชนะ ทีม4ก็ ทีมอะไรไม่รู้ ทีมนี้ชนะ อันนี้ทีม5น่าทีม5น่าชนะอ่ะก็ ผลสรุปมาก็เป็น อันนี้ทีม5แพ้ว่ะ <laughs> ทีม5เขา อ๋อเออก็ถูกแล้วไอเนี่ยชนะถูกละ ก็คือ ทีม5นี่ชนะทีม4มันแพ้ละเพราะว่ามันเจอสกาปะ ทีมมันอินดัวตัวหลิงอะไรไม่รู้แล้วก็อันนี้ก็ทีมเจอทีมซินตกตามระเบียบ แต่ที่เหลือคาดก็คือทีม1มันชนะ ทีม2ไอ้นี่ชนะอยู่ละถูกละแต่ทีม1เนี่ยทีม1มันชนะได้ไงวะ <laughs> ก็เป็นเพราะเปเปอร์ตายเปเปอร์ตายก็ไม่เกี่ยวนี่หว่า ไม่มั่นใจว่าทำไมแบบว่า คือไม่มั่นใจว่าบิสกิตโดนยิงตายก่อนหรือว่าโนอาเป็นอะไรยังไง คือแบบเบิร์ดไม่ทันหรือยังไงนะ แต่ด้วยความที่มันแบบว่า มันไม่ใส่ไอตัวเบิร์ด3ที่มัน ไอ้นั่นอะไมเดนอะไมเดนร่างอัศวิน ร่างผู้กล้าผจญภัยอะมันก็เลยคิดว่า อันนี้น่าจะเบิร์ด เบา อาจจะแบบว่ายิงแบบว่า ยิงพวกนี้ไม่ตายก่อนที่แบบว่าไอ้พวกนี้จะเหมากลับมาเหมาเรียบหมดเพราะฉะนั้นก็นั่นแหละครับตามระเบียบ โอเค ในเมื่อดู replay อะไรไม่ได้ก็ predict เล่นเลยแล้วกันนะครับก็ฝั่งนี้เป็น โอเคฝั่งนี้น่าชนะชิวครับ ทีมแรกทีม2เป็นทีมแมวก็ ฝั่งนี้ก็ชนะชิวเหมือนกันครับ ทีม3เป็น ซิน ซินเจอสกา ทีมซินชนะครับ ทีม3เป็น ซินสกา ทีมสกา สกานี่ชนะ ทีม5เป็นสกาไอ้นี่เป็น เนื้อถึก อันนี้ไม่รู้เลยว่ะ แต่คิดว่าน่าเป็นทีมสกายนี่ไอ้นี่ชนะสุดท้ายนี่แชมป์ กูแพ้แชมป์ โอเค predict เป็นไอ้นี่ชนะ1 2แล้วก็5 1 2 5เนี่ย4กับ5มันน่าจะตายครับไม่มีอะไร โอเคครับจบซีรีส์การผจญภัยชิงแชมป์น่าจะจบแค่นี้นะ ไม่มั่นใจว่าจะได้อัด คู่ชิงหรือเปล่า อาจจะอัดให้ดูก็ได้เดี๋ยว ดูอีกทีว่ามันดู replay ได้ไหมแต่ตอนนี้มันดูไม่ได้ หลังจากที่มันอัพเซิร์ฟมาแล้วก็เกมกากครับ <laughs> เกมมันกากครับ แพ้ว่ะสิ มึงนี้เชียร์ฝั่งตรงข้ามเลยว่ะ ซึมว่ะ ซึมเลยตก
ノコギリから建物までちゃってくだ。
top 4
私は空の器に過ぎませんが。
สุ่มกาชาไหม ครบสี่แล้วขอทองแล้ววะ ปลอบใจหน่อย อาคาน่าโอ้ ไม่ปลอบใจกันเลยอะ โอเค ทำเวรทำกรรมไปเยอะไป พักครับลากล้วย